สอนเองนะครับก็มีกิจกรรมเพื่อคนพิการเช่นกันนั่นก็คือเรื่องของการมอบอุปกรณ์ช่วยเหลือแก่ผู้พิการอันเนื่องมาจากการที่ประสบภัยที่เกิดจากการใช้รถใช้ถนน ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนายสุรศิลป์เนตรผาบขนส่งจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นประธานในการมอบอุปกรณ์ช่วยเหลือแก่ผู้พิการอันเนื่องมาจากการประสบภัยที่เกิดจากการใช้รถใช้ถนน โดยมีหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครอบครัวญาติผู้ดูแลคนพิการและผู้พิการร่วมพิธีครั้งนี้ครับ
ในปีงบประมาณ 2567 ค่ะ จังหวัดแม่ฮ่องสอนได้รับการพิจารณาเงินจากกองทุนให้กับผู้ขอรับการจัดสรรจำนวน 6 ราย เป็นเงิน 396,000 บาท โดยแยกเป็นรถนั่งคนพิการพร้อมเบาะรองนั่งป้องกันแผลกดทับจำนวน 2 ราย รถนั่งคนพิการพร้อมเบาะรองนั่งป้องกันแผลกดทับและเตียงผู้ป่วยจำนวน 1 ราย ขาเทียมจำนวน 2 ราย และหัวลากรถนั่งคนพิการ พร้อมเบาะรองนั่งป้องกันแผลกดทับจำนวน 1 รายการจัดซื้ออุปกรณ์ดังกล่าวค่ะได้รับการจัดสรรงบประมาณมาจากกองทุน เพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน ซึ่งรายได้ค่ะมาจากการประมูลทะเบียนรถเลขสวย โดยกองทุนได้นำเงินนี้จัดสรรให้ทุกจังหวัด เพื่อใช้ในการรณรงค์ป้องกันอุบัติเหตุทางถนน และช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุทางถนนค่ะ
ครับจริงๆแล้วกอง